สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในช่อง HunterHammer Channel นะครับ
เราจะมา
วันนี้เราจะมารีวิว เนื้อโคขุน เนื้อโคขุนโพดยางคำอร่อยมากเลยนะครับ
ไปดูกันเลย
กินกันดีกว่า
ไม่ต้องกิน
แกะ
หนึ่งแพ็คมี10ไม้นะครับ
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุน1แพ็คมี10ลายนะครับ
10ไม้ก็คือมี10 แค่แบบนี้นะครับ
10 ไม้ก็คือ 10 ไม้นั่นแหละแต่ไม่รู้จักหรอ
จะทำแต่ไปดูอันนู้น
ใครอยากซื้อใครอยากติดตามซื้อก็ซื้อได้ครับละ120 บาทนะครับหรือว่าซื้อที่ร้าน นั่งสุรีบอยสนาซับได้นะครับ
ไป
ที่ทางรถไฟแถวๆเมืองพลนั่นแหละครับ
ติดตึกสีเขียว
ใช่ครับ
ที่มา
ตอนนี้นะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราจะมาชิมกันว่ามันมีอย่างไร
เนื้อโคขุนโพนยางคำ
เนื้อโคขุนโพนยางคำ
ไหนลองชิมดูสิ กัดกัดกัด
อร่อยครับ
มันเป็น
โอ้เป็นไงรสชาติอ่ะ
ฟองนะ ฟอง
หวานหวานครับ
กินได้แต่
ของมันมากเหรอ
กินได้แต่
สั่งได้ที่ไหนครับสั่งได้ที่ไหน
เอาข้าวไหม เอาข้าวด้วยไหม ครับ
นะครับ
มันจะได้เข้ากัน
ร้อนมากเลย
สั่งได้ที่ไหนครับ
โดเรมอน
สั่งได้ที่เพจโคขุนโพนยางคำครับ ถ้าอยากสั่งซื้อก็ไปสั่งได้เลยครับ ที่เพจ
แล้วก็มีมาม่าด้วยนะครับ
โค ของขวัญนะครับที่เพจ โพนยางคำ
แล้วก็มีมาม่า
เมืองพล
เมืองพล
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย